สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมไกด์เต้ยไดอารี่นะครับ ไปเนปาลครั้งที่แล้วของผมเนี่ยนั้นมีหลายอย่างเลยที่ผมประทับใจมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าประทับใจไม่ลืมเลยดีกว่า นั่นก็คือการที่ผมเนี่ยได้เข้าพบกุมารี เทพที่ยังมีชีวิตที่เป็นที่เคารพอย่างสูงสุดของชาวเนปาล กว่าจะมาเป็นกุมารีไม่ได้เป็นกันง่าย ๆนะครับ ถ้าหากครอบครัวไหนเนี่ยที่มีลูกสาวได้เป็นกุมารี ในชาวเนปาลเนี่ยจะถือว่าครอบครัวนั้นนะมีหน้ามีตาในสังคมเลยครับในเนปาลนั้นเขานับถือศาสนาฮินดู เป็นศาสนาประจำชาติครับ แต่ก็มีนับถือพุทธด้วยนะ เป็นพุทธแบบวัชรยาน นะซึ่งเด็กสาวที่จะมาเป็นกุมารีได้นั้น ก็มีข้อกำหนดหลายอย่างครับ อย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นเด็กสาวที่มาจาก ตระกูลเชื้อสายสักยวงศ์ นั่นก็คือเชื้อสายที่สืบมาจากพระพุทธเจ้านั่นเอง และเขาก็ต้องมี ดวงชะตา ที่เข้ากันกับองค์พระแม่ตาลีจู เข้ากันได้กับดวงเมือง ดวงของผู้นำประเทศ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่ต้องดวงดีสุดๆเลยล่ะครับ ปัจจุบันที่ประเทศเนปาลมีกุมารีสิบองค์นะครับ กระจายอยู่ตามเมืองสำคัญทั่วเนปาล แต่กุมารีองค์ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือกุมารีของกาฐมาณฑุ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงนั่นเอง กุมารีเป็นได้ตั้งแต่เด็กจนถึงเข้าวัยสาว หลายคนเนี่ยก็มาคัดเลือกกุมารีตั้งแต่สามขวบ แล้วก็ถ้าเกิดคัดเลือกได้ก็ได้เป็นกุมารีไปจนถึงอายุสิบสอง หรือว่า ประจำเดือนมาครั้งแรกนั่นเองนะครับ ในการทดสอบของกุมารีเนี่ยนะครับ อันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโหดที่สุดเลยนั่นก็คือ เขาจะ set up ห้องห้องหนึ่งนะเป็นห้องมืดๆครับ แล้วก็ให้เด็กที่เข้ามารับการคัดเลือกเนี่ยอยู่ในห้องนั้นหนึ่งคืน ในห้องนั้นก็จะมีกลิ่นเลือดคละคลุ้งเต็มไปหมดเลย บรรยากาศน่ากลัวครับ ถ้าเกิดเด็กคนไหนร้องไห้คุมสติไม่อยู่ เด็กคนนั้นก็ถือว่าสอบตก ถ้าเกิดเด็กคนไหนยังมีจิตใจที่นิ่ง เข้มแข็งมั่นคง เด็กคนนั้นก็จะสอบผ่านได้เข้าไปทดสอบขั้นต่อไปอีกนะครับ นะ เพราะมีความเชื่อครับ เขาบอกว่าองค์พระแม่ตาลีจูเนี่ย ก็คือพระแม่ทุรคากาลีนั่นเองนะครับ ซึ่งองค์พระแม่ปางเนี่ยไม่กลัวเลือดแน่นอน เมื่อผ่านการทดสอบเป็นกุมารีแล้ว หน้าที่ของเขาก็จะเป็นตัวแทนขององค์พระแม่ เปรียบเหมือนเทพเจ้าที่มีชีวิต ให้ผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรกัน ปัจจุบันเนี้ยเขามีสมาคมกุมารีด้วยนะครับ เป็นสมาคมที่เรียกร้องสิทธิให้กับกุมารีรุ่นน้อง นะสิทธิอย่างหนึ่งเลยที่ที่คนกุมารีรุ่นพี่อยากจะเรียกร้อง นั่นก็คือเรื่องของการศึกษา เพราะว่าในสมัยก่อนครับย้อนกลับไปสักยี่สิบปี กุมารีออกไปไหนไม่ได้ เขาก็ไม่ได้เรียนครับ จนกว่าเขาจะอายุสิบสองอ่ะเลิกเป็นกุมารีเขาถึงจะไปเรียนได้ ก็เรียนไม่ทันอีกนะเขาก็เลยบอกว่าขอให้รัฐบาลช่วยนะครับนะเราเป็นสัญลักษณ์ให้กับประเทศแล้วอ่ะประเทศก็ต้องช่วยด้วย ซึ่งรัฐบาลก็ช่วยครับในการส่งครูมาสอนที่บ้าน นะก็ถือได้ว่าเป็นสวัสดิการหนึ่งที่กุมารีได้นะครับ ครั้งนี้ผมโชคดีมาก ผมได้เข้าพบกุมารี ได้ขอพรโดยตรงจากองค์ท่านเลยนะครับ เอาจริงนะ ผมรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมได้รับพร จากองค์พระแม่ตาลีจูอย่างเต็มๆเลยนะท่านให้พรด้วยการเจิมที่หน้าผากของผม วันนี้กลับมาเป็นเดือนแล้วครับ เมื่อผมคิดถึงโมเมนต์นั้น คิดถึงมันช่วงเวลานั้น ผมก็รู้สึกเหมือนว่าผมอะ ได้รับพรตลอดเวลาเลยครับ ก็ถือว่าองค์พระแม่เมตตา ขอบคุณนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังไกด์เต้ยไดอารี่กันนะครับ ฝากกดติดตาม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ